เอามาดูอินโทรนะครับอย่างนี้ผมเล่น เอาสองลายมาเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ทีนี้เล่น key C เป็นคู่ ตัวแรกผมใช้เป็นคู่นี้ภาษาตัวนี้ อยู่ใน key C ครับนิ้วชี้สาย4ช่องที่2นิ้วกลางสาย5ช่องที่3ครับ แต่แล้วก็มา คู่นี้ตัวนิ้วชี้ขยับมาสาย4ช่องที่3นิ้วนางขึ้นมาสาย5ช่องที่5แล้วก็เดินหน้าขึ้นมาอีก2ช่องก็จะเป็น5กับ7แล้วมาลงตัวนี้นิ้วชี้สาย4ช่องที่2เราก็ดีดสาย5กับสาย4พร้อมกัน เป็นบล็อก A minor นะครับ ประมาณนี้ ชุดต่อมาก็ขึ้นมาสาย5ช่องที่2สาย5ช่องที่2กับสาย4เปล่าคู่ แล้วกลับมาชุดต่อมาก็จะเป็นสาย4ช่องที่2นิ้วกลางสาย5ช่องที่3ชุดต่อมาก็จะเป็น สาย4ช่องที่3นิ้วนางสาย5ช่องที่5ขยับมาชุดต่อมาก็มาช่องที่5นิ้วนางก็สาย5ช่องที่7ชุดต่อมาก็จะเป็น นิ้วกลางสาย4ช่องที่7นิ้วนางสาย5ช่องที่8พอชุดสุดท้าย ตรงชุดคอร์ด G ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วชี้สาย4ช่องที่5นิ้วนางสาย6ช่องที่7ครับ เล่น2รอบ ประมาณนี้ครับ
จึงต้องปิดไฟใส่กลอนประตู
ดูโซโล่กลางครับดูเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ เริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่11ครับดันขึ้น แล้วก็ดีดย้ำ อีกขึ้น3ครั้งคลายลงมานิดนึง แล้วก็ดันขึ้นอีกครั้ง และคลายลงมา1 8ขนาดลงมาสาย1ช่องที่11ดัน1เสียง1 8สาย2ช่องที่11ดัน คลายลงมาปกติ11 8สาย3ช่องที่10ครับดัน ก็คลายลงมาปกติ10 8 8นิดนึง สาย4ช่อง10นะ ลงมาสาย2ช่องที่11มา18สาย3ช่องที่10 8มาสาย4ช่องที่10แล้วก็มาสาย3ช่องที่8ตรงนี้ ขยับมาสาย3ช่องที่10ตรงนี้จะเป็น pull off จะเล่นค่อนข้างเร็วนิดนึงนะ pull off มา10สาย3นะครับ10 pull off มา8ก็จะมาสาย4ช่องที่10 8 10สาย3ช่องที่8สองชุดแรกเหมือนกันนะ แล้วพอชุดที่3ก็จะเป็น pull off สาย4ช่อง10แล้วก็มาหักทาบ ตัวนี้ยากหนึ่งทาบช่องที่10ตัวนี้เราก็ทาบช่องที่8ตัวนี้ทาบสาย2สาย3ช่องที่8แล้ว hammer on จะมาสายลง8มา hammer on มา9สาย4ช่อง4ไล่ลงไป8 10 2ที่8แล้วมาช่องที่11แล้วก็พอนิ้วชี้เราจะทาบ1 2ช่องที่8แล้วก็มาสะกิดสาย1ช่องที่10 11ก่อนครับเสร็จ10จากนั้นก็จะมาเป็นชุดตรงนี้1 10แล้วก็ตรงนี้8เราจะอยู่ทาบนี้เล่นอยู่5ชุด2 3 4แล้วก็มาลง คู่ ปกติเงี้ย ประมาณนี้ครับดูเป็นแนวทางนะครับ